ทีนี้เราจะย้อนกลับไปดูครับว่าที่เราพูดถึงเวทีสาธารณะเมื่อวันที่ ห้า เมษายนเนี่ยซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นเป็นสารตั้งต้นของเวทีวันนี้เนี่ยเราคุยอะไรกัน
อ่า
เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามีตัวแทนผู้ป่วยวันนี้มีคุณหมอมาใช่ไหมครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเราคุยกันกับตัวแทนผู้ป่วยเครือข่ายภาคประชาสังคมที่ทำงานเรื่องสุขภาพแล้วก็นักวิจัยด้วยไปดูครับว่าเวทีวันนั้นเนี่ยมันจุดประเด็นเราตกผลึกประเด็นอะไรกันบ้างเชิญชมครับ
ทำไมคนมันต้องมีคนนี้สิทธิ์นี้คนนี้สิทธิ์นี้คนนี้สิทธิ์นี้ เกิดเป็นคนแล้วก็ได้สิทธิ์ในแท่งเดียวกล่องเดียวกันเลยไม่ได้เหรอ
ถ้าใครเป็นราชการแล้วภูมิใจในสิทธิ์ของตัวเองอ่ะ ดิฉันขอบอกว่าคุณคิดผิด
อยากให้ทำเรื่องมาตรฐานการลดความเหลื่อมล้ำของทั้งสามระบบซึ่งเป็นหัวใจของระบบหลักประกันในปัจจุบัน
วันนี้พรรคการเมืองน่าจะต้องซื้อค่าระบบสุขภาพเป็นกองทุนเดียวคุณจะคุมค่ารักษาพยาบาลได้เลย
ต้องท้าทายนักการเมืองเลยว่ากล้าปกป้องสุขภาพประชาชนไหม
พรรคการเมืองทำนโยบายอะไรก็ได้นะครับแต่ขออย่างเดียวคืออย่าทำนโยบายที่ไม่ส่งเสริมสุขภาพนะครับ